โกรธโอ้ยเสียงท้องร้องหิวข้าวจังเลยอุ้ย มีข้าวกับไข่พอดีหุงข้าวกับไข่พร้อมกันเลยดีกว่าหิวมากรอไม่ไหวแล้วอีเหี้ยโอ้ยอะไรอะจะบ้าเหรอใครเขาสั่งเขาสอนให้หุงข้าวพร้อมกับไข่ฮะมันไม่ได้ห้ามทำเด็ดขาด ทำไมอ่ะ เออนั่นดิมาคำตอบกันครับ
ห้าห้าห้า Infinity
อุ้ยตีตัวเองบางทีก็แรงเกินไปนะครับโอ้สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับอ่านะครับอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับไม่แน่นะครับเพื่อนๆดูผมอยู่อาจจะเคยทำก็ได้ครับเพื่อนๆเคยไหมครับหุงข้าวแล้วเราเอาไข่ดิบๆเนี่ยใส่ลงไปในเวลาหุงด้วยเพื่อที่จะได้สุกพร้อมกันพอข้าวดีดปึ้งสุกเสร็จเราก็จะได้กินข้าวกับไข่ทันทีเลยครับจริงๆวิธีนี้มันก็เป็น life hack ที่น่าสนใจมากๆครับประหยัดเวลาได้มากเลยเนาะไม่ต้องทำหลายอย่างด้วยนะครับหุงข้าวทีนึงอะต้มไข่ทีนึงอะล้างหม้อล้างแล้วโอ้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับทำทีเดียวจบเลยใช่ไหมแต่ผมอยากจะบอกว่าวิธีเนี้ยไม่ควรทำเด็ดขาดเลยครับก็อย่างที่รู้นะครับว่าไข่อะมันออกมาจากไหนล่ะจากตูดไก่ครับใช่ครับไข่ออกมาจากตูดไก่ครับนั่นแปลว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับที่มันจะต้องพบกับมูลไก่ขี้ไก่แหละอ่ะมันจะต้องโดนขี้ไก่แล้วก็แปะลงมาที่พื้นที่จะต้องโดนอะไรก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็นเศษฝุ่นเศษดินเศษอะไรเต็มไปหมดเลยครับพวกนี้ก็คือที่รอบๆไข่อ่ะเชื้อโรคเยอะครับและการที่เขาจะเอามาขายอ่ะมันล้างไม่ได้ครับถ้าเราล้างปุ๊บสารที่เคลือบเปลือกไข่อยู่มันจะออกแล้วมันจะเสียเร็วครับเพราะฉะนั้นไข่ทุกฟองที่เขาขายอยู่ตามร้านอ่ะไม่มีการล้างครับนั่นแปลว่าสิ่งสกปรกทั้งหมดเชื้อโรคทั้งหมดทุกอย่างว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้ฝุ่นขี้ดินต่างๆจะอยู่ที่เปลือกไข่นี้ทั้งหมดเลยครับ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วอยากจะเอาไข่ไปหุงพร้อมกับข้าวเปล่าอยู่ไหมครับ ใช่ไหมมันไม่น่าเลยนะครับแต่ผมก็ลองไปค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตดูแล้วนะครับปรากฏว่าเจอข้อมูลที่น่าตกใจมากกว่านั้นครับสาเหตุจริงๆที่เราไม่ควรเอาไข่หุงไปพร้อมกับเวลาหุงข้าวนะครับก็คือจะทำให้เจ้าแม่โพสพโกรธแล้วหนีไปครับเจ้าแม่โพสพคือเจ้าแม่ที่ดูแลข้าวครับเขาจะโกรธเราที่เอาไข่ไปต้มกับเขาแล้วเขาจะหนีไปครับซึ่งนั่นจะทำให้เกิดเรื่องอะไรตามมาครับชีวิตของเราจะดับศูนย์ครับเพราะว่าเราเอาไข่ไปหุงพร้อมข้าวโอ้โหโหดเหี้ยมมากเลย หยอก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 อันนั้นมันเป็นกุศโลบายของคนโบราณที่แบบเพื่อเอาไว้บอกเด็กว่าอย่าทำแบบนี้นะอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อบางคนอาจจะเชื่อก็ได้นะครับไม่ว่ากันแต่ว่าจริงๆแล้วคือกุศโลบายเขาไม่อยากให้คนทำแบบเขาไม่อยากให้คนเอาไข่หุงพร้อมข้าวเพราะมันจะเกิดเชื้อโรคอะไรอย่างที่ผมบอกไปนะครับนอกจากเหตุผลเรื่องเชื้อโรคแล้วบางทีถ้ามันไข่สุกเร็วมากเกินปุ๊บไข่แตกอีกออกมาเละข้าวข้าวก็ไม่สวยอีกใช่ไหมหรือบางทีต่อให้ไม่แตกมีแค่รอยร้าวนิดนึงมีไข่ขาวไหลออกมาหน่อยนึงก็อาจจะทำให้ข้าวบูดเร็วขึ้นครับนี่คือเหตุผลสามข้อหลักๆที่เราไม่ควรจะเอาข้าวไปหุงในไข่นะครับเอ้ยไข่ไปหุงในหม้อหุงข้าวเชื้อโรคไข่แตกบูดเร็วนะแค่สามเหตุผลนี้ก็มากพอที่เราจะไม่ควรทำเลยใช่ไหมครับแต่ก็มีคนหัวหมออีกครับบอกว่าเราก็ล้างไข่ก่อนสิครับพี่เราเอาไข่ไปล้างให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาหุงมันจะเป็นอะไรล่ะครับ อ่าเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมจะมาลองพิสูจน์ให้ดูครับมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะพอเห็นภาพมั่งแหละคือผมจะเอาไข่ไปชุบสีผสมอาหารครับไปชุบในระดับหนึ่งแล้วก็เช็ดออกเปรียบเสมือนเราล้างน้ำนะครับซึ่งผมเชื่อเลยว่ายังไงก็ล้างไม่หมดครับแล้วเอาไปหุงดูครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าถ้าเกิดหุงออกมาเสร็จปุ๊บข้าวมีสีของสีผสมอาหารนั่นแปลว่าใช่เลยครับมีเชื้อโรคอยู่ครับอ่าเป็นเป็นการจำลองเปรียบเปรยประมาณนี้แล้วกันนะครับวิดีโอนี้มาแปลกเลยเอาสาระเอาความรู้มาขึ้นต้นก่อนเลยค่อยทำให้ดูเนาะเฮ้เพราะผมดูข้อมูลหลังบ้านรู้ไงเพื่อนๆชอบข้ามไงพอดูว่าผมทำอะไรเสร็จปุ๊บปิดเลยไม่ยอมดูไม่ยอมฟังเหตุผลหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ผมอธิบายก่อนนี่วันนี้เอาขึ้นต้นก่อนเลย อ่ะ <laughs> เราทำดูดีกว่านะครับอ่ะขั้นแรกเดี๋ยวเตรียมไข่ของผมให้พร้อมใช้งานก่อนนะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเลยไข่เนี่ยไข่ฟองเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ <laughs> ทะลึ่งจริงๆเลยอ่ะสีผสมอาหารเปรียบเสมือนว่าเป็นเชื้อโรคเป็นขี้ไก่ขี้ฝุ่นขี้ดินต่างๆนะครับอ่านี่สีแดงแป๊ดๆอย่างนี้เลย เหมือนจริงครับอ่ะแล้วก็ใส่ไข่ลงไปแบบเบาๆนุ่มนวลนะบึ๊บอ่าก็คือเนี่ยมันเป็นน้ำเปล่าใส่สีใช่ไหมก็เปรียบเสมือนว่าเราล้างไข่นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเชื้อโรคมันออกแบบหมดจดสะอาดดีไหมนะครับตรงนี้ป๊าบนี่ครับไข่ของเราอ่าเดี๋ยวก็ใส่ไปในหม้อหุงข้าวนะครับเราเตรียมข้าวเสร็จเรียบร้อยก่อนใส่อันดับสุดท้ายก่อนที่จะปิดฝาเปิดหุงนะครับเอาไปเลยครับอ่าเดี๋ยวหุงเสร็จก็ได้กินกันเลยนะครับพร้อมกัน ตามหลักสูตรครับน้ำหนึ่งข้อครับหนึ่งข้อเท้าไหม <laughs> หนึ่งข้อนิ้วสิข้อเท้าอะไรเราอ่า อ่าโอเคประมาณนี้ครับแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปครับปุ้ม อ่าดูครับมองเห็นไหมครับนี่เปรียบเสมือนเชื้อโรคมันกำลังแพร่ออกมาครับแพร่ออกมาฮ่า อ่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากหุงเสร็จแล้วกันนะครับเราก็ปิดหม้อแล้วก็หุงซะเลยครับอ่าเดี๋ยวพอหุงเสร็จเราค่อยมาดูผลกันครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
Eventually.
อ่ะโอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับข้าวของเราหุงจบแล้วครับเรามาดูกันครับว่าผลเป็นยังไงครับการหุงข้าวในไข่หุงไข่ใส่พร้อมข้าวเออนั่นแหละมาดูครับหนึ่งสองสามปิ้ง นี่ครับอ่านี่เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับที่รอบๆไข่เห็นไหมครับตรงส่วนที่เป็นน้ำสีแดงๆสีผสมอาหารของเราอ่ะมันกระจายออกมาครับเพื่อนๆลองนึกภาพว่านั่นคือเชื้อโรคของเราสิครับนะมันก็จะไปครับเห็นไหมมันจะไปอยู่รอบๆไข่ครับถ้าเราตักกินข้าวณส่วนนั้นครับก็เปรียบเสมือนกับการเรากินเชื้อโรคเข้าไปครับรับรองครับอาจจะมีโอกาสที่ท้องเสียได้ครับและเหมือนเป็นอย่างเงี้ยเชื้อโรคเข้าไปแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวข้าวมันก็บูดถูกต้องป่ะอ่านี่ครับคือสิ่งที่คนโบราณโบราณเขาบอกเสมอครับว่าอย่าหุงข้าวพร้อมไข่ครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับไหนลองเปิดมาดูดิโอ้โหข้าวเหนียวมากแล้วไข่สุกไหมเนี่ยเออเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับผมก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยนะไม่รู้ว่าการหุงข้าวพร้อมไข่มันจะเป็นยังไงไข่สุกอะไรยังไงบ้างนะครับลองดูกันโอ้แล้วมันข้าวมันก็ติดเปลือกไข่หมดดิครับเนี่ย อ่ะนี่นะครับโอ้โหแล้วเพื่อนดูข้างในครับนี่เห็นไหม เป็นวงเลยครับ <laughs> นี่เป็นเชื้อโรคก็เรียบร้อยครับเชื้อโรคหมดทั้งกองนั้นเลยครับอ่าอ่ามาอันนี้มาดูตัวไข่ดีกว่าครับอุ้ยร้อนร้อนเพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆครับร้อนเอาตอกตอกเอาแล้วกันนะ อืม สุกไหมโอ้สุกเลย สุกเป็นไข่แบบต้มสุกดีเลยนะครับ โอ้โหไหนลอง อืมใช่ครับเหมือนแบบอืม อืม เออเจ๋งครับ อารมณ์กลิ่นมันเหมือนคล้ายๆไข่ปิ้งครับไข่ปิ้งตามรถเข็นอย่างนั้นเห็นไหมครับเหยาะซอสเหยาะซีอิ๊วอร่อยเลยครับแน่นอนครับมันก็ได้อยู่แล้วแหละหุงหม้อหุงข้าวแบบครึ่งชั่วโมงได้เป็นอย่างน้อยอ่ะปกติต้มไข่เจ็ดนาทีก็สุกแล้วใช่ไหมอ่ะนี่รอครึ่งชั่วโมงครับสุกแน่นอนครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ควรกินครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวคลุกให้หมากินหมดเลยทั้งข้าวทั้งไข่นี้นะครับอ่ะนั่นนะครับได้เห็นกันแล้วนะครับจำลองให้ดูถือว่าเป็นเชื้อโรคแล้วนะครับเรียบร้อยครับข้าวของเราไม่น่ากินแล้วครับเห็นไหมอ่า แต่อันเนี้ยผมคงไม่สามารถไปบังคับทุกคนบนโลกนี้ไม่ทำได้หรอกครับบางคนอาจจะบอกว่าก็แค่ล้าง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 ให้สะอาดก่อนก็มาทำก็ได้ครับก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ห้ามกันนะครับแต่อยากให้นึกถึงเสมอว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วคือร่างกายของเราใช่ไหมล่ะครับยอมเสียเวลานิดนึงไม่ต้องแลกกับความเสี่ยงที่อาจจะท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษนะครับผมว่าคุ้มนะครับอย่างไรก็ตามวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเตือนภัยเพื่อนๆนะครับโอเควิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แหละครับรอติดตามดูนะครับว่าวิดีโอหน้าผมจะทำอะไรอีกครับบอกเลยครับผมลงวิดีโอทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับมีทั้งวิดีโอการพิสูจน์การทดลองวิทยาศาสตร์ TikTok พับกระดาษ DIY เยอะแยะไปหมดเลยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่ผมลงทุกวันนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ขอตัวไปกินไข่เอาฟองใหม่ต้มดีกว่าอันนี้ไม่เอาดูไม่น่ากินแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับอืมแต่เสียดายจังให้หมาให้หมาให้หมาบ้านหมาเยอะไม่เป็นไรให้หมากินได้